เอาละ ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะออกแล้ว รัดเข็มขัดดีกันหรือยัง จ้า จ้าโอ้จ้า จ้า จู โอเค ลืมไปไม่มีคนข้างหลัง เครื่องบินได้เริ่มออกบิน เครื่องบินลำนั้นบินไปด้วยความเร็วที่มีเสียงดัง และหลังจากเครื่องบินบินได้เสียงดัง เครื่องบินก็บินไปเรื่อยๆ ต้องผ่านแม่น้ำโขงอันใหญ่ แต่ทันใดนั้นเครื่องยนต์ก็เกิดเสีย โอ้ไม่นะ ตอนนั้นผู้โดยสารทุกคนได้ยินเสียงระเบิดของเครื่อง บาบาบา เครื่องบินค่อยๆตกลงข้างล่าง ผู้โดยสารทุกคนกลัว เครื่องบินไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้ว ควบคุมได้แค่ตกลงน้ำ แต่เนื่องจากว่าเครื่องบินนั้นมันเร็วมาก จึงทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่ตาย เพราะเนื่องจากความแรงของการขูดน้ำทำให้ตัวเขาถลอก โอ้ไม่ โอ้ไม่ เข็มขัดฉันถอดไม่ออก โอ้ไม่ เครื่องบินก็ได้หลังระเบิดขึ้น เออแต่เขาก็ตายอืมย่าย่าเอาคู่เลยนะเครื่องบินนั้นก็ได้ลอยขึ้นมา เครื่องบินลำนั้นได้จมดิ่งลงไปในน้ำ หลังจากนั้นเครื่องบินก็ได้ถูกกู้ และคิดว่าจะนำไปซ่อมดีไหม หลังผ่านไปได้ไม่กี่วันเขาก็พบเครื่องยนต์ของเครื่องบินแล้ว แต่เนื่องจากความเก่าและดำมืดของมัน เครื่องช่วยทรงตัวก็ได้ดับลง